สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนจ้าวันนี้พาน้องมาอีกแล้วจ้ะน้องเบลวันนี้ได้ไส้กรอกกินไส้กรอกกันเถอะอาจารย์คนยาก
สวัสดีทุกคนเลยนะ
ไผ่นอกขอมาจำได้อยู่แต่โดดแล้วล่ะจ้ะ <laughs> บ่ได้ย่างเองนะแต่ว่ากินอร่อยเหมือนกันนะอ่ะน้องเบลกินละ ไส้กรอกอ่ะได้จ้ะกินไส้กรอกน้ำกันไส้กรอกอีสานจ้ะไส้กรอกย่างเตาถ่านนะจ๊ะ เพิ่นย่างให้เฮามีหน้าที่กิน <laughs> เพิ่นมีพริกผักนะจ๊ะพริกว่าซั่นนะมีพริกอยู่พี่
อุ้ย
เพิ่นมีพริกอันนี้ฝน
เผ็ดบอ
น่าจะเผ็ดอยู่พริกขี้นกนะ
อืม
ฝนเก็บมาจากต้นหลังห้องจ้ะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
อยู่หลังห้องมันมีต้น แล้วก็ผักสลัดนะ อันนี้ผักออร์แกนิกซื้อมาต้นละ10 บาท
อืม
ตลาดนัด
ร้านไหนอร่อย
อะไรนะ
อร่อยนะ
ร้านลุงอยู่ตลาดอะไรนะ
วัดเพียงเหรอ
ไม่ อะไรที่หนูพาพี่ไปวันนั้นนะ
ตลาดใหญ่อะนะ
อ่ะตลาดอะไร
อืมเปิดไฮเบิร์ด
ไส้กรอกจ้ะแหม่ กินแบบฝนมันต้องกินแบบนี้ ยัดพริก
อืม
เข้าไปนี่
ยัง
กัด
บ่เผ็ด
ผักตาม หักผักแล้วกันนะ รากมัน
อืม อืม
อะไรนะ
อืม เผ็ดอยู่
ตามด้วยขิงจ้ะขิงดอง ขาดไม่ได้นะจ๊ะต้องขิงดองเข้ากันครับ
อืม
แก้เลี่ยน
อืม ไม่หิว
น้องไปเฮ็ดงานมาจะเมื่อย
เผ็ด
เผ็ด พริกขี้นกอยู่หลังหอจะเผ็ด นกปลูกไว้ <laughs> เอามากิน
อืม
หนังเหนียว
อืม
ดูของเรา
อืม
ซ่อนขนมไว้
นะ
น้ำมันนะ ใส่กิน
ปาด
ยัดพริกอะ2 เม็ดเลยนะ ทีเดียว
อืม
2 เม็ดเลย
เผ็ดเหรอ
ห่อด้วย ขิงเนี่ย ป้อน <laughs> ป้อนเจ้าของอ่ะ2 เม็ด
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวน้องไห่ เหนื่อยไหมทำงาน
เหนื่อยนะนิดหน่อย
มันนี่ละมั้งดูท่า
ไม่เอาดีฟ่าเอาตีนดีฟ่า <laughs> รีวิวแบบ beauty blogger อืม อืม
วันนี้ไม่ได้วิ่งหนีมานะ
ไม่
หมาเป็นมิตร
ไม่เป็นมิตรอะไร <laughs> มันก็เป็นมิตรหรอก
อืม
แต่ก็ หมาทำท่าจะกัดแต่กัดหมาก่อน
อืม หมาก็เป็นอะไรไหม
อืม ไม่รู้ว่ามันเดินมาแล้ว แค่ขยับมันก็ร้องอ่ะ จริง
แค่ขยับมันก็ร้องคือมันกลัวเราแหละ
อืม
หน้าตาเราน่ากลัว
อุ้ย ไม่
<laughs> มันมีหน่วยหน่อยจ้ะแบบลูกเล็กกับลูกใหญ่ อืม
หนูไม่ได้น่ากลัว
อืม
หมามันตกใจ
ตกใจ
ไม่เคยทักดิ ทักกันใหญ่เลย
อะไรกินไปก็ติ้งหน่องติ้งหน่องไปนะ
อืม
ชิมดอง อืม เบลแทบดินนะ
ชอบตีน
เอาตีนพี่ไหม
ไม่เป็นไรละเกรงใจ <laughs> ตีนพี่ไม่อร่อย
เผ็ดแล้วจ้ะ
เป็นหนูเผ็ดตั้งแต่2 เม็ดแรกแล้ว
เนาะ แต่มันอร่อยนะ
อืม
ไส้กรอกอีสานจะแซ่บๆมาเด้อ
แซ่บมากตีนไก่ตอนนี้ อืม
น้ำจิ้มไหม น้ำจิ้มไหมแกเอา
อืม
ออกหูเลยจ้ะ หวนๆแล้ว
หมดแล้วมั้งผัก
นี่ กินเป็นแต่กะหล่ำอ่ะ
ใช่ ขม
ไหน
นั่นอะผักอะ
กินดูก่อนนี่
บอ รอบที่แล้วก็บอกว่าไม่ขม
ไม่มันขมเพราะมันแก่ไงมันก็จะมีช่วงเวลาที่มันขมกับไม่ขมอยู่
อืม
กิน หลอกที่ไหนนะ
อืม
เคยหลอกเหรอ
อืมประจำ อืม
เห็นไหมไม่ขม
อืม อร่อย นี่ อ่ะสด
พริกสด พริกสดจะหวานหวานหน่อยนะ
พริกสดอะไรหวานพี่ฝน
นี่แหละ ชิมดู
นี่ นี่ ยั่วๆ อืม
เป็นไง พริกสด ย้อย
อืม
อะไรคืออะไร
คือกลับไปคำแรกคือโดนพริกเลย <laughs> บ่แม่นพริกแห้งด้วยพริกสดเลย
อร่อย
อืม ป๊าดคือเผ็ด เผ็ด อืม โอ้ย
อืม อร่อย
เผ็ด
ตอนนั้น
อ่า อืม
ไปที่ไหน ออกหูเลยแต่ตอนนี้ห้วนห้วนเลย ไปตายสิ
ไม่นิดนะหนูว่า
อู้ออกหูจัง เผ็ดจนขนลุก
อืม
พริกทอดไม่เผ็ดอ่ะ
อืม ก็เผ็ดแต่แบบ ไม่ได้เผ็ดแบบพริกนกอ่ะ
อืม
ก็เผ็ดอยู่อะแต่อร่อย
อืม
อืม
สามไม้แล้วจ้ะฝนหกลูก อืม เอาหก
เอา
เบบี ฝนมันต้องเสียบ หนึ่งโปะ
อืม
ห่อเลยจ้ะเฮ้ย
เผ็ดสะใจมากเลยพริกอะ อืม
แบบกินได้พริกหน่วยเดียว พริกสดนะ
โดนไปเม็ดเดียว
ของคนหนึ่ง12 เม็ด12 เม็ด ออกหูเลยจ้ะ อร่อยมากขอเม็ดเล็กนะ
เม็ดเล็กอร่อยกว่าหนูว่า
ใช่ไหม
อืม
แต่พริกออกหูผักจ้ะ พริกขี้นกพริกหอม มันเผ็ดแห้งอยู่แล้วนะแต่มันแซ่บจ้ะ คนคิดฮอดพริกเม็ดเขียวๆใหญ่ๆแต่ว่าบ่เผ็ดอะจ้ะยำกรอบๆเหมือนถั่วฝักยาวอะ แต่มัน ผมบ่ได้ไปบ่ได้ย่างหาเบิ่งตลาด ไปตอนตลาดเพิ่นยังตั้งบ่แล้ว
ฝนตกไหมวันนี้
อืม
เมื่อวานฟ้าน่ากลัวมากเลย
อืม
เดินออกจากห้องไปเมื่อวานก็เธอตกใจนึกว่าตื่นสายนึกว่าตื่น6 โมงเย็น
มันมืด ว่าจะวิ่งกลับมานอนแล้วใช่ไหม
อืม ไปดูเวลาอ้าว เป็นอย่างงี้ใกล้สว่างนึกว่าตื่นตี 5
อืม
เปล่ามาดูเวลาอ้าว8 โมงแล้ว
โอ้ฝนเผ็ดแห้งจ้ะมันออกหูฝนบ่ไหว ไม่ธรรมดา13 เม็ดนะจ๊ะ โอ้ <laughs> ผมเป็นคนที่เก็บอาการเก่งมากนะจ๊ะ ถ้าบสุดอีหลีนี่ไม่ออกเลยนะ เก็บอาการเก่งมากที่น้ำตาไหลโซ่มูตลอดเลย
บายบายตั้งแต่เม็ดแรกแล้ว <laughs> ไม่เอา
โอ้ย ขนมเปี๊ยะจ้ะ ไม่รู้ว่าแม่ชื่ออะไร ลืมถามชื่อแม่มา แม่ทำขนมขาย แกเผ็ดกัน อู้ เผ็ดถึงขนาดต้องร้องวัว
ไม่ได้
ไข่เค็มจากข้างใน อร่อย เบลว่าแซ่บตีน
อืม
ยังคงออกจากตีนไม่ได้
ชอบมากเลยอุ้ย
ชอบมากเลย ภาษาไหน
หลายประเทศรวมกัน
ชอบมากเลย
อร่อย
อร่อย
เหนียวเลย
ตายแล้ว
อร่อยแต่มันเหนียว
เนาะดูหนูดูไอ้นั่นน่ะ คลิปไอ้ หนังสติ๊กมาใช่ไหม แคบหมูหนังสติ๊กอะ
แกบหมู ป้าดเหนียวขนาดนั้นฟันหักแล้วมั้ง
ถ้าเป็นพันตอนมันหลุดไปแล้ว
สรุปไอ้คนในคลิปฟันโยก
น่าจะโยกนะดึงแรงขนาดนั้น พอฝนกับน้องไปก่อนนะจ๊ะวันนี้มาหาแป๊บนึง พอได้มีเวลานะจ๊ะ เดี๋ยวกลับบ้านไว้ฝนก็ได้กลับบ้านไว้ก็เลย อยากตั้งกล้องจะมาหา
กลัวแม่แม่คิดถึง
เดี๋ยว
คิดถึงเปล่าไม่รู้
เราต้องมโนไว้ก่อน
ต้องมโน
คือจริงเราคิดถึงเขา
ไม่อย่าใช้คำว่าเรามโนใช้คำว่าเรามั่นว่าเขาคิดถึง
มั่นใจมาก
มั่นใจมาก มั่นใจมากเลยว่าคิดถึง เหนียวขนาดนี้ อ่ะโอเค อร่อยมากวันนี้
บอกลาเต็มปากเลย หนูบอก
บ่เป็น
เดี๋ยววันนี้เบลกับพี่ฝนไปก่อนนะคะ
โอเคให้หนูพูดใช่ไหม โอเคค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเบลกับพี่ฝนลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่หรือว่าเดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์สดก็ได้เนาะ
อืม
โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวยที่สุดแล้วคนนี้สวยที่สุดแล้ว
อืม